เพราะบางทีอะพอจริงนะ แต่มันมีตัวนึกตัวคิดแล้วมันก็ติตึกคิดตลอดเวลาว่ามันต้องเป็นแบบนั้น เหมือนเราคิดดีอะ แต่เราก็โหทำไม ทำไมเราดีไม่พอเหรอ ไม่รับคำ ไม่ได้รับการชม เราดีไม่พอเหรอ ถึงได้โดนติ มัวแต่เทียบเขาเทียบเรา ถ้ามันมีอาการอย่างเนี้ย ถ้าเราได้ศึกษาเนี่ย มันก็จะเหมือนกับเมื่อวานเนี่ย พวกเนี้ยคือนิวรณ์ มันฟุ้งซ่านกระสับกระส่ายไปด้วยความทะยานอยากนะ
อืม อืม
อยากให้เป็นดั่งใจอ่ะ พอมันแบบว่า เขาเรียกว่าโทมนัสทางใจ <chuckles> คือมันไม่ได้ดั่งใจค่ะ มัวแต่ว่าคิดว่าเราดี แหม มีเหมือนกัน มันไม่ใช่มีเหมือนกัน มีพอสมควร คิดว่าเราทำดีอะ แต่เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราทำดีอะ ถ้ามันดีที่สุดเนี่ย มันต้องสงบระงับภายในเวลาที่อะไรกระทบ ทางตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจนะ มันต้องสงบได้เร็ว ถามว่าเร็วขนาดไหน คือถ้าปกติเนี่ย เวลาเราโดนกระทบเนี่ย อาจจะเป็นปีหลายปี แต่ถ้าเราอะได้มีการฝึกฝน เวลาเราเทียบเขาเทียบเรา เทียบว่า หืม ทำไมเราทำดีแล้วก็ยังดีไม่พออีกเหรอ เขาก็จะต้องให้เราทำแบบนั้นแบบนี้ เราก็ต้องมาดูเหมือนกัน ใคร่ครวญเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ใคร่ครวญอะไรเลย คือมันจะดีได้ถ้าเราดีพอนะ เวลาใครติใครอะไรมันจะไม่หวั่นไหว ถ้าเราดีจริงนะ ต้องดูซิว่าเราดีจริงไหม